อาจารย์
มีอะไรอ่ะ
หนูปรึกษาเรื่องมหาลัยหน่อยได้ไหม
จ้าว่ามาเลย
คือหนูอ่ะต้องทำคะแนน คะแนนโอเน็ตอ่ะให้เกินห้าสิบเกือบทุกวิชาเลยอาจารย์ถึงจะเป็นคะแนนที่เข้า มหาลัยได้อ่ะ
ครูจะบอกว่าไม่ต้องเครียด
อาจารย์ตอนเย็นว่างไหมคะ
มีอะไรเปล่า
หนูจะให้อาจารย์สอนคณิตให้อะค่ะหนูให้ไอ้ต้นสอนแล้ว
กิจอ่ะ
เรียบร้อยหนู
ไม่รู้เรื่อง
หนูไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์
โอเคได้ได้ได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวตอนเย็นหนูมาอาจารย์อย่าหนีไปไหนนะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ฝากบอกเพื่อนพี่ว่าอยู่ในห้อง
เออ พี่มีเรื่องรบกวนหน่อยอะ
อะไรอ่ะ
เย็นนี้ว่างไหมอะ
ทำไมอ่ะ
อยากให้สอนเด็กให้หน่อยสอนพิเศษพี่ไม่ว่างไงพี่ติดธุระ
เด็กอะไร
เด็กมันไปติวนี่เอ็มจะไปสอบแพท มันให้ ชั่วโมงละพันห้าบ้านมีตังค์อะคนรู้จักกันนะ มีติดไรป่ะล่ะวันเนี้ย
จะมีนัดเด็กไว้คนหนึ่งนะ
ติวใครอะ
ฝ้ายอ่ะฝ้ายที่เคยเด็กห้องพี่อ่ะ
อ๋อมันไม่ได้เงินไปติวให้พี่ดีกว่าได้เงินตั้งเยอะตั้งแยะไว้ชั่วโมงพันห้าเนี่ย สอนไม่กี่ชั่วโมงก็ได้เงินค่ารถแล้วเนี่ย ว่าไง
จริงๆใจไม่ค่อยอยากเลย ไม่เอาเลยหนูเหนื่อย
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวไงคุยอีกทีแล้วกัน อ่าครับครับ
จ้า
จ้ะว่าไง
อันเนี้ยอาจารย์ หนูงงตรงเนี้ย
เอาเอา fx เอา fx เท่ากับ ห้า x แล้วหนูดิฟหนูได้ละ ดิฟก่อน อันนี้ถ้ามีอันนี้ดิฟได้เท่าไหร่
ดิบ
ได้สิบดิฟเฉยๆหรอสิบอะไร
สิบ
กำลังสอง เดี๋ยว f prime integrate อีกมันก็ต้องได้แหละ
อะไรสองพัน
มันจะสอง prime ได้ยังไงถอยกลับ
ก็ต้องก็ต้องเป็น F
เออเออเป็น
X
fx เนี่ยมันก็จะถอยกลับเนี่ยหนูก็จำวงเวียนอย่างเงี้ย
ทำไมอาจารย์ถึง มาสอนหนูอะคะทั้งที่เวลาเรียนหนูก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าพอหนูให้อาจารย์สอนทีหลังอาจารย์ก็ยอมสอน อาจารย์ไม่เหนื่อยอะคะ
เอ้า คิดใหม่แล้วก็คือครูครูมองว่าเด็กทุกวันก็จะโตเองถ้า คนที่ทำอะไรก็จะได้อย่างนั้นเองถ้าหนูไม่เรียนเดี๋ยวมันหนูก็จะรู้ว่าผลเสียมันคือยังไงการที่บางทีเดินเข้าไปในห้องแล้วแบบ เรารู้สึกว่าเด็กไม่ได้อะไรจากเราอะครูเฟลออกมาทันทีอะไรเงี้ยก็หาเวลามาเออหาเวลามาเจอบ้างไม่เจอบ้างแต่สักวันก็ต้องเจออะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์แล้วเวลาอาจารย์ว่างตอนเย็นเนี้ยอาจารย์ไม่เปิดสอนพิเศษอะค่ะ
ได้เงินอะเข้าใจได้เงิน แต่วิธีการคิดครูครูไม่ได้เอาเงินนำทางชีวิตเวลาครูรับรับเงินที่มันมาจากลูกศิษย์อะค่ะโดยที่เป็นเหมือนอามิสสินจ้างครูรู้สึกไม่ดีทุกครั้งมันไม่มันเงินนั้นไม่มีความสุขสู้ทำงานไปเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยแต่เงินเป็นเงินจากหลวงเอามาให้เราตอบแทนจบง่ายกว่า คือสอนฟรีๆจะมีความสุขกว่าอีกรู้ไหมว่าบางทีอะการสอนแบบนี้นะมันได้ใจมากกว่า
แล้วทำไมอาจารย์ต้องห่วงลูกศิษย์มากกว่ารายได้ด้วยอะ
ก็คือไม่ได้ใช้ว่าเงินต้องเป็นตัวนำทางไง แต่ใช้ว่าทำแล้วมีความสุข
ขอบคุณเออขอบคุณ
อะไรคิดมากอะไรเนี่ยวันนี้เป็นอะไรป่ะเนี่ยทำไมแปลกๆวะ เอา มาทำอะไรกันเนี่ย อะไร
เป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดที่หนูเคยเจอมา
ใช่ขนาด แค่หนูติดธรรมศาสตร์อาจารย์ยังแนะนำหนูเลยว่าอยากให้อยู่ต่อให้ไปต่อยังมันยังไม่จบ
สบายดี
ปกติไม่ร้องไห้ น้ำตาไหลยากมาก
ทั้งหมดกราบ
อย่างที่บอกค่ะคือเราไม่ได้ใช้เงินนำทางชีวิตเพราะนั้นถ้าจะเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เลือกที่ดูว่าตัวเองมีความสุขก่อนไหมมันไม่ได้รู้สึกว่าเสียเวลานะนี่คือเวลาทำงานปกติเราก็อยากให้เขาได้ด้วยความที่ไม่รักมันไม่มีอะค่ะ ถ้าถ้าบอกตรงๆโดยโดยปัจจุบันเนี้ยภาระงานที่นอกเหนือจากการสอนค่อนข้างเยอะเราอยากจะลงไปหาเด็กนะ แต่ภาระที่ต้องบริหารหรือจัดการกับอื่นๆที่ที่มันเป็นองค์ประกอบของโรงเรียนอะที่เราต้องยอมรับตรงนี้มันทำให้เราไม่มีเวลาเข้าไปหาเด็กเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เด็กเข้ามาหาเราเนี่ย ตรงนี้มันคือหน้าที่ที่เราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วยินดีจะสอนเด็กฟรีๆ ถ้าเด็กคนนั้นอยากจะเรียนจริงๆโดยที่ไม่ให้เงินเราสักบาทหนึ่งอย่าลืมว่าหน้าที่ครูคืออะไรก็อยากให้เขามีจิต ที่นึกถึงส่วนรวมเหมือนเราเพราะเราทำงานเนี่ยเราก็ไม่ได้นึกถึงตัวเองเป็นหลัก เรานึกถึงว่า เด็กจะเป็นไงแล้วก็องค์กรจะเป็นยังไง